กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ้า สบายดีตอนหัวแลงเนาะพี่น้อง ของก็กินข้าวแล้ว เอาโคมใส่หัว สิพากันเดินทาง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกพี่น้อง แล้วก็เป็นเทื่อแรกของปี สิพากันไปเยืองตั๊กแตนเนาะ ฝนตกช่วงนี้พายุเข้า บางค่ำนี่ก็ตกบ่แฮงๆ หนึ่งพี่น้อง เอาคลิปลงหว่างเว็นนี่ก็ติดเหลืองแล้วก็เลยลบ แล้วก็มาตัดต่อโหลดใหม่พี่น้อง เฮาก็ลงไปเนาะ สิพากันไปเยืองตั๊กแตนพี่น้อง ไปก็มีพ่อบ่าวแป๊บแล้วก็กันเขาเจ้าอยู่ในบ้านนี่แหละ เขาเจ้าสิพาไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นไปก่อนแล้ว แล้วก็ครูแผดเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ครั้งแรกของปี สิเป็นจั่งใดเยืองตั๊กแตนเนาะ ตั๊กแตนเขา ตั๊กแตนนาเฮานี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันนอนจั่งใด มันอยู่จั่งใดเนาะ เวลาฝนตก ไปกันเลยทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วพี่น้อง ฮอดป่าตั๊กแตนแล้ว ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง อิหยัง นกบ่ พ้อนกเลยพี่น้อง นายพรานพ้อนกแล้ว หามึงดู มันตกแล้ว
นกเหี้ยจังวะนี่ นายพรานหานกบ่เห็น
เช่าๆ มึงดู เช่าๆ มึงดู เฮ้ย ไปนั่นเลย ระวังเด้อ มันถืกกันเด้อ ยิงน่ะ หลบ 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 ยิงนะแม่ ไม่ใช่
อยู่ในหลุมนี่ เอามาเช่ามึง
ยิง ยิง เออ พุ่น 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 ได้ไหม ได้ไหม ระวังเด้อ มันถืกตากันได้ เห็นด้วย
กายไม่เห็นเลยจ้ะ
บ่ นี่นะ อยู่นี่ นี่ บินขึ้นในไส เช่ามึงดู อุ้ย ได้เลย
เรียบร้อย
โอ้ เรียบร้อย ซีมอน อย่าด่าหมาเลยพี่น้อง อันนี้มันคืออาหารการกินของบ้านเฮาเนาะ
มันคืออาหาร
นกเอียง เฮ้ย บ่เบิ่งไกลดอกพี่น้อง เบิ่งไกลๆ พอเนาะ เดี๋ยวเลี้ยงออก เลี้ยงออกไปจ้ะ
เดี๋ยวติดเหลือง
โอ้ พี่น้อง นกใหญ่
นกใหญ่
ไป เลี้ยงตั๊กแตนมานี่ ผู้ทั้งนั้นก็ซองไฟพี่น้อง พ่อบ่าวแป๊บกับหมู่เรา คลิปนี้ก็ถ้าเสียงบ่ชัด ภาพมัว ภาพบ่แจ้ง ขอโทษขออภัยเนาะ หากินกลางคืนพี่น้อง เขาก็ได้นกตัวหนึ่ง หาตั๊กแตนต่อบาด ฮะ
ตั๊กแตน
โอ้ นี่นี่นี่พี่น้องได้ใช้เบิ่งเด้อ ปิดไฟ ปิดไฟ บ่ต้องปิดไฟเจ้านะ แต่อย่าเยื้องมาใส่ นี่พี่น้องวิธีมันนอนนะ มันอยู่ตามกกไม้ใหญ่หรือว่าป่าเนาะ ไหมครับ โอ้ แม่ไข่ได้นี่ จับได้ ไปเลย หนึ่ง สอง สาม เออ ได้แล้วทุกคนหนึ่งตัว ไป เลาะไปเรื่อยๆ เนาะ เออ พี่น้อง นกน้อย นอนต่ำแท้ นอนเอาอยู่บ่ <laughs> เอาว่าซั่น ท้าวจิวคนใช้บ่เคยพลาด โอ้ วิธีมันนอน บ้านเฮากับซับบ้านเฮานี่ละ อย่าพลาดครับ กำ <laughs> คักแหละ
บ่พลาด
นายพรานได้นกอยู่ ลูกมันบ่จัก
เอา
เอาอยู่เลย
เออ บ่เอา
ลูกมันบ่
เออ
ปล่อย ปล่อย ปล่อยใส่งามัน ปล่อยใส่งามันไว้
จับ จับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
จับ บ่ได้มันก็จับ
เนี่ย
นี่ เฮ้ย มา
งูได้สิกินนะ จับมา จับกระโตมันติ อย่าจับตีนมัน
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เออ เอาขึ้นมาง่อยไว้
จับ จับ
เออ
มันกระโดด
พอดีว่าเฮากระจายบุญอยู่ ตัวน้อยบ่เอา
ตัวน้อยเฮาบ่เอา
ปล่อย ปล่อย
เพราะว่ามันก็ยังตัวน้อย มันแพร่พันธุ์อีก
มันอยู่แล้ว
มันโตนสินอนโคตร
บ่ได้เอาเด้อพี่น้อง อันนี้ปาไว้เนาะ แล้วมันสินอนเองมัน ไป นกกระปล่อยแล้วพี่น้อง หาตั๊กแตนต่อเนาะ
ตัวน้อย
ใช่
ตั๊กแตนนี่มันบ่แม่นตั๊กแตน
โอ้ บ่แม่นตั๊กแตนเขาเนาะ นี่ทุกคน โอ้ย กล้องก็ได้เหลื่อมโพด นี่พี่น้อง จับงาใหม่นอนจะกิน เอา กำ เออ บ้านเฮานี่แหละพี่น้อง สัตว์สาวาสิ่งเนาะ เวลามันนอน อันนี้คือกระป๋อมนะทุกคน นี่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เอาเนาะ กระป๋อมยามนี้ กระป๋อมยามนี้กับยามนั้นมันต่างกันเด้ เบิดยามแซ่บแล้ว แต่ว่าคันตั๊กแตนนี่ บ่ว่ายามใดแซ่บคือเก่า วัยรุ่นก็จักไปทางใดล่ะ โอ้ วัยรุ่นเฮานี่คือไวแท้วะ ไฟผู้ได้สองไฟอยู่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ตั๊กแตนเขาเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง ฝนตกแล้วมันนั่นหานอนนั่นตามกกไม้เนาะ นี่ทุกคน อันนี้เป็นตั๊กแตนเขาเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เอาไหมครับ กำ ปึ๊บ เออ
เรียบร้อยเสย
ทางนั้นนะลงไปยิงนกได้สองไพนะพี่น้อง พ้อบ่าวแป๊บกับซีมอน ได้ยินแต่เสียงว่าเรียบร้อย ระดับซีมอนไม่เคยพลาด ได้บ่ซีมอนนกนะ โอ้ เรียบร้อย พรานมอน ซีมอนเคยพลาดที่ไหน โอ้ พี่น้อง บ่าวแป๊บเห็นตั๊กแตนแล้ว นี่ซีมอนก่ายตั๊กแตน อันนี้เป็นตั๊กแตนเขียวพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นว่าตั๊กแตนหมื่น โอ้ โคตรตัวใหญ่เลย
บ่มีหมู
โธ่ อันนี้แล้วคือตั๊กแตนนะทุกคน เฮ้ย
ฮะ จัดการ
มือ ไปก็ได้ จัดการ ปึ๊บ เนี่ย ระดับซีมอนเคยพลาดที่ไหน
ไม่เคยพลาดทุกอัน เจออันไหนเที่ยงกับ
<laughs> นับแต่นกยังดับ ซีมอนเฮ็ด ไป
โอ้ ตั๊กแตนเขียว ป้า
ใส่
อยู่ปลายไม้
โอ้ พี่น้อง ตัวใหญ่อีหลีพุ้น ซ้ำตัวเฮาเอาเลยนะ พอเห็นบ่ทุกคน นั่นนั่นพี่น้อง นั่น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  เขียวๆนะเห็นบ่ นั่นไง เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดอะไรเอา
ใส่กรง
ค่อยๆ กงลงมา ค่อยๆ กงลงมา ค่อยๆ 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 ค่อยๆ
ค่อย หมุนแล้วเราขึ้น คันมันดีดลงนี่ คันมันดีดขึ้นนี่ก็
จักสิหาใส่บ่ เออ พี่เดี๋ยว เดี๋ยว เออ อีติง อีติง เอาลงมาอีกจักหน่อย เออ หู้ พี่น้องเอ้ย โคตรโห นอนสูง กองลงมาอีก เออ เอาซิมอน กำ
อันนั้น
กระโดด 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 เออ ระดับซีมอนเคยพลาดที่ไหน
ไม่เหลือ
ถ้ามันไม่มีปีก กับมันไม่นอน ซีมอนเอาไม่ได้ โอ้ พี่น้องมึงเนี่ย ตั๊กแตนเขียวเนาะ ใหญ่อีหลี ไป เดินทางต่อ อีกแล้วพี่น้อง นี่มาเบิ่งลักษณะของมันนอนเนาะ ตั๊กแตนเขา เออ ตัวบักใหญ่นะ พี่น้อง นี่ อันนี้คือตั๊กแตนเนาะทุกคน มาไหมครับ กำ นี่ มันนอนตามกกเล็บมือเนาะ กกเหม็นๆ น่ะ เฮาเยืองหามันก็เห็นอยู่พี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ เนาะ ไป กล้องก็สิสั่นๆ เลยเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้อง ตั๊กแตนเขาเนาะ นี่ ปิดไฟก่อน มันเหลื่อม นี่พี่น้อง นี่ทุกคน ตั๊กแตนเนาะ นี่ กำซิมอน เออ ระดับสีมอนเคยพลาดที่ไหน พุ้น ไฟพอบ่แป๊บกับพรชัยเนาะ ลงไปก่อนแล้ว ไป ชัยเห็นแล้วพี่น้อง ตั๊กแตนยัง ไม่ใช่ โอ้ ตั๊กแตนโม ตั๊กแตนโมสองโต 5 บาท โตหนึ่งขาด โตหนึ่งไถนา นี่ทุกคนเห็นบ่ กำไหม นี่พี่น้อง เอ้า ตะกี้มันเป็นเพลงประจำซุมข่อยได้ ไปหาเยืองตั๊กแตน ไล่ตั๊กแตนตะกี้ ไล่ตั๊กแตนแล้วอย่างหน่อย ไล่แล้วก็ร้องเพลงไปพร้อม
ตั๊กแตนสองโต ตัวหนึ่งขาด ตัวหนึ่งไถนา
หึ
มันคือเป็นตัวเป็นลาย
ใช่ โอ้ ทิมตั๊กแตนนี่ยัง
นี่ดิ
ใช่ เออ อันนี้กินได้ นี่นะ ตัวดำๆ มันอยากลายๆ นะครับ บ่ฮู้จัก อันนี้มันเป็นตั๊กแตนตาโล คันกกได้มันมีนะพี่น้อง ย่างไปมันสิต่ำแสงไฟเฮาเนาะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวใส่เบิ่งนะทุกคน นี่พี่น้อง ตั๊กแตนเขา อันนี้คือตั๊กแตนเขาเด้อทุกคน กำไหม ตัวใหญ่ๆ เลย นี่ ตามกกหญ้าคิ้ว ตามกกน้ำเล็บมืน หญ้าเล็บมืนเนาะพี่น้อง มันมักนอน คันฝนตกแล้วมันก็แบบว่า มันชุ่มมันหยังมันก็บินขึ้นนอนอยู่ตามต้นไม้เนาะ เลาะต่อไปพี่น้อง พุ้น ทางนั้นลงก่อน เห็นแต่ไฟอยู่ ไป ไปทางพุ้นแหละ
ย่างกับว่าได้ใจได้ใจ ปุ๊บปั๊บ เห่า
หากินกลางคืนนะพี่น้อง เห็นอันใดมันก็บ่ค่อยไปดอกเนาะ นับจากนกหนู พอได้ แต่ว่าพากันย่างเด้งๆ มาใส่ จะพากันได้พ้ออีหยัง อีหยัง ให้ใส่ โอ้ มันขดอยู่
ตัวใหญ่ ไปออก
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ไปออก
งูสิงพี่น้อง โอ้ นั่นไง นั่นไง เห็นบ่พี่น้อง
จับหัวมันเลยเด้อ
เห็นบ่
ให้กล้าจับ จับเลย
ใครอยากจับ จับโลดได้ ให้มาถ่ายเบิ่งซื่อๆ ใครอยากเอา เอาโลด
จับโซ่ไหม
แต่บ่ยุ่ง
จับโซ่ลุง
แต่คนนี้นะ
เอา
เออ
จับโซ่
จับ จับ จับหมดถือคน
เอาจับ
พี่พ่อสิเอา
แต่หัวมันอยู่พี่
ไปแล้วพี่น้องพู้น อย่าด่าหมาเด้อพี่น้อง พ่อบ่แป๊บเรากินอยู่ พู้น ปีนดาวๆ ไปแล้วเนาะ อาหารป่า กว่าสิพ้อแต่ละโตพี่น้องเอ้ย มันอยากอึดเนาะ เขาเจ้าหาเยื่องตลอด ซ้ำหนึ่งบ่ค่อยอยากเห็น ใช่ ตั๊กแตนยัง โอ้ ตั๊กแตนตาโล่ โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง นั่นเนาะ โอ้ ตัวใหญ่เด้อทุกคน อันนี้คือตั๊กแตนตาโล่ กินได้เนาะพี่น้อง กำไหม น่ามันหลีกอีก กึบ เออ สีมอนเคยพลาดที่ไหน ไปพี่น้องย่างต่อ พี่น้อง พ้ออีกแล้ว ตั๊กแตนเขียวใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งพี่น้อง นี่ทุกคน อันนี้เป็นตั๊กแตนเขียวใหญ่ นี่ อ๋อ โถ่ เอากำเอาเลย ได้รุ่นนี้ รุ่นนี้จัก 10 โตเลยห้วย คักเลยแหล้วเนาะซีมอน ปาดเบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่ง โคตรใหญ่โคตรตุ้ยเลยพู้น ตั๊กแตนเขียวเนาะ ไป ย่างต่อพี่น้อง ยังบ่ได้เมือพี่น้อง ตอนนี้ก็เดิกแล้วเนาะ ยังเลาะหาตั๊กแตนคือเก่า กว่าสิเห็นแต่ละโตพี่น้องเอ้ย หึ
ตั๊กแตนเขา
เห็นอีกแล้วทุกคน นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ มาไหม นี่ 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 นี่พี่น้อง อันนี้เป็นตั๊กแตนเขาเนาะ โอ้ มันนอนคักเลย เห็นบ่ทุกคน เอาไหม น้ำเด้อ น้ำมาทัน
ตั๊กแตนอีหยัง
ใช่ บ่เอาตั๊กแตนเขา เออ โอ้ ตัวใหญ่เลย ยังเบิ่งรอบๆ อยู่ เห็นบ่ ฮะ โอ้ พี่มอนเห็นแล้วพุ้น เดี๋ยวออกไปข้างหน้าอีกก่อนพี่น้อง นี่ นี่ นี่ทุกคน มาไหม นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นตั๊กแตนเขา ฮะ โอ้ เซียนชายก็เห็นอีกแล้ว มาฮอดบ่อนมันแล้วแสดงว่า ไป ย่างเลาะไปหน้าเลย เงียบมึงดีๆ เด้อ มันอยากลายอยู่ใดนี่ สองโตบ่ มันมักอยู่ตามป่าพี่น้อง โอ้ สองโตมันในโคมกันบักใหญ่หนึ่ง โอ้ ลงไปยังสิมอน ลงได้บ่ บ่ล่มบ่ ว่ามันจะล่มอยู่เนาะ โอ้ พี่น้อง
โอ้ ตัวหนึ่งอยู่ปลายนะ
โอ้ โอ้ ปอด มีแต่ตั๊กแตนทุกคน นี่ นี่พี่น้องได้ใช้เบิ่ง เห็นบ่ เดี๋ยวบ่แป๊บใช้เบิ่ง นี่ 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 จับเอาไหม นี่ นี่ตั๊กแตนเขียวนี่ตัวหนึ่งนี่ นี่ เห็นแล้วได้ เอ้า นี่ ค่อยๆ กล้องเอาบ่
มันคือกล้องได้
มา ค่อยกล้องเอา นี่ นี่ เอาตั๊กแตนเขียวนี่ก่อน ค่อยสิกล้องให้ ระวังมันตก ระวังมันตก นี่ นี่ เอา ถึงบ่ กำเลย เจ้าพุงฉบมือ เออ โอ้ นี่ มันมาแล้ว นี่ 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 เออ นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ยังเห็นคัก โอ้ย อยาก มือหนึ่งผัดคาจับหนาม มือหนึ่งผัดจักจ้ำหน้าจอ
มึงก็จับไว้
เอา จับเอา จับงามันนี่ จับงามัน เออ จับไว้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ที่จับมันโฟกัส นี่พี่น้อง มีตั๊กแตนเขาเนาะ มันโคมกัน กล้องมาไอ้ที่จับเอา โอ้ น้ำ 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 อย่าติงแฮง อุ๊บ เอ้ย ได้สองทุกคน นี่พี่น้อง เอ้า
อีกตัวหนึ่งเอาได้อยู่
ใช่
นะ ในป่าย
เอ้า
ที่หกเนาะ
โอ้ อยู่เทิงพุ้น
ตัวน้อย โอ้ ตัวใหญ่
เอ้ย ยัง เฮ็ดได้เอาวะ กล้องกับกล้องบ่ได้พี่น้อง โอ้ จ้องนั่นน่ะ จ้องเทิงบ่
ใส่เกิบมัน มันสิมีกับมือดึง
นี่ ระดับพรานมอนไม่เคยพลาด โอ้ บักใหญ่หนึ่ง มึงนะพี่น้อง ได้ซูมให้เบิ่ง นั่น ตั๊กแตนเขาเนาะ นั่น
กินข้าวโพดเลย
เขาได้บ่พรานมอน
นี่แหละดึงง่าย
โอ้โห ตกเลย ดึงค่อยๆ ดึง เออ ดึงง่าน้อยมันนะ
มันอยากลุกเลย อยากกินข้าวโพด
เออ เฮ้ย อุ้ย ระดับพรานมอนไม่มีพลาด ทุกคน
ตกมาไหนวะ เดี๋ยวพรานมอน
กองมา กองมา เฮ้ย สิเทิงแล้ว สิเทิงแล้ว เดี๋ยว
กอง
นี่พี่น้อง ไต่เงาๆ ออกมาแล้ว เออ โอ้ เหลื่อมเด้ เอาเลย เอ้ย นี่แหละ พรานของแท้ นี่ สุดยอด ที่น้ำซำใดพี่น้อง นี่ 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 ใส่เบิ่ง อ๋อ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ตั๊กแตนเขาเนาะ
ตั๊กแตนแดง
เห็นอีกแล้ว
ตั๊กแตนแดง ตั๊กแตน
ใช่ อยู่หกบ่ โอ้ เบิ่งตั๊กแตนแดง โอ้ ตั๊กแตนจิ๊บอันนี้นะ แตนจิ๊บได้นี่นะ ตัวใหญ่ได้นี่ก็ได้ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ ตั๊กแตนตาโล นี่ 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 มันหลายชื่อพวกตั๊กแตนก็ได้ จักสิตั้งให้มันชื่อหยัง เอามาเอา โอ้ ตัวใหญ่เลย กำซิมอน ระดับพรานมอนเคยพลาดซะที่ไหน เอ้ยยา อุ้ย นี่ โอ้
ไม่มีพลาด
ไป
ตัวไหน เอาหมด
แสดงว่าดอนมันในนี่ได้จักตัววะ ห้าหกตัวพุ่นเนาะ
มีแต่แม่มัน
มีแต่ตัว มีแต่แม่มันทั้งนั้นเนาะ
ฝนตกมาให้เนี่ยแค่นี้
เห็นอีกแล้วพี่น้อง ตั๊กแตนเขานะ โอ้ย นี่ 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 เฮากับบ่พาเมือแล้ว เขาไปเยี่ยงที่สวนตะแอนนี่ นี่ทุกคน เห็นบ่ เอาไหมครับ สิหาแต่ไปไกลยังตั๊กแตน
หาแถวหน้า
ไป ย่างต่อพี่น้อง ของก็มาฮอดพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเป็นมื้ออื่นเช้าพู้นแหละเนาะ จั่งสิได้ลง นั่นแหละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่าวแป๊บก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะพี่น้อง ครูแพทย์ก็เมือแล้วเนาะ เอานกให้แล้วก็ตั๊กแตนตัวเยื้องมาแหละ บ่าวแป๊บก็บ่ได้เอานำเนาะ ให้ซุเพิ่นเมือกินเช้า นั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ถ้าภาพมัวภาพบ่แจ้งเสียงบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่ามันเป็นกลางคืน มันกะกล้องกะสั่นกะหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปใส่เบ็ดเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เบิดเวลาแล้ว ค่ำแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็มื้ออื่นเช้าจั่งสิได้ลง ไปแล้วเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี